เสร็จทุกอย่างพร้อมไฟพร้อม ทุกคนอาจจะสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น เราคงต้องย้อนกลับไปเล่าตั้งแต่ต้น เนื่องจากเมื่อ สาม เดือนก่อนรายได้ YouTube มันอยู่ไม่ได้ ผมก็เลยต้องออกไปทำงานเพื่อหาทุน ไม่ไม่อันนี้ไกลไป เอาใกล้เข้ามาหน่อย หลังจากกลับมาทำเกมของตัวเองและได้มองย้อนกลับไปในเกมเก่าๆ สิ่งที่เป็นปัญหามาตลอด สอง ปีของการทำเกมของผมเลยก็คือ Dialog หรือก็คือไอ้พวกบทพูดต่างๆในเกมเนี่ยที่แม่งดูโคตร basic เลยอะแล้วรู้อะไรปะเกมแรกสร้างมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เจ็ดสิบห้า ปีไม่มี solution ที่เป็นมาตรฐาน ไม่มี Native Dialog System ทั้งใน Godot Unreal Unity และทุกสคริปต์ดีๆที่ผมเคยใช้ไม่ว่าจะเป็น Nani Novel Ren'Py Dialogic สอง ต่างก็bound กับ game engine และ lack feature ที่ผมต้องการ เนื่องจากชีวิตคนทำเกมมันก็ยากพออยู่แล้ว ผมเลยจะสร้างภาษาใหม่ที่ทำให้ชีวิตผมดีขึ้น แต่ดูเหมือนชีวิตผมจะยังไม่ยากพอ อยากให้ทำเกมบน ROG Ally ถ้าใครไม่รู้จัก ROG Ally ROG Ally เป็นเครื่องเกมพกพาจากทาง ASUS ที่ทำให้เราพกเกมไปเล่นที่ไหนก็ได้เหมือนกับ พี ซี ติดตัว เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยใช้ โอ เอส ของ Windows แถมตัวเครื่องเนี่ยยังมี Global Warranty ตั้ง สอง ปี นอกจากนี้ใครที่ซื้อ ROG Ally และ ROG Ally X เขายังแถม PCGamePass ฟรีให้ถึง สาม เดือน ที่มีเกมให้เล่นมากกว่า หนึ่งร้อย เกมจากค่ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Microsoft อี เอ Ubisoft Bethesda และอื่นๆ ซึ่งเครื่องเกมเนี่ยก็จะมี สอง แบบอย่างที่บอกคือ ASUS Ally รุ่นเริ่มต้นกับ Ally X ที่ X เนี่ยย่อมาจาก Expert ที่ยกสเปคทุกด้านขึ้นเกือบเท่าตัว และแน่นอน ผมที่เป็น game creator จะให้ผมสร้างเกม มันก็ต้องเป็นเครื่องตัวสุดเนี่ยแหละ ลืมบอก อยากให้ใช้อะไรธรรมดา เรียน ASUS ที่เคารพ ตอนนี้ชีวิตผมก็บัดบอนอยู่แล้ว ช่วยให้ผมได้สร้างเกมอย่างสะดวกเถอะ เนื่องจาก ASUS เข้าใจ เลยทำการส่งของดีมาให้ นั่นก็คือ ASUS Ally เนื่องจาก ASUS ให้หัวชาร์จมา แต่ว่ามันไม่ใช่หัวชาร์จธรรมดา เพราะมันคือหัวชาร์จ ROG ที่มีไฟ อาร์ จี บี และ แอล อี ดี ล้อล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น มันคือ charger dock ที่นอกจากจะเอาไว้ชาร์จแล้วก็ยังสามารถต่อจอกับ ยู เอส บี ได้ เรียกได้ว่าต่อแล้วจะบอกว่ากลายเป็นคอมพกพานี่ไม่เกินจริง และตอนนี้เราก็set up คอมของเราเสร็จเรียบร้อย แล้วเราจะพิมพ์ยังไงอะด้วยความโชคดีที่ผมใช้คีย์บอร์ดแบบบลูทูธทำให้สามารถต่อกับ ROG Ally ได้โดยตรง แต่แน่นอนว่าเขียนโค้ดบนเครื่องเกมพกพา มันก็ดูจะลำบากเกินไปในปี สองพันยี่สิบห้า ผมก็เลยโหลด Cursor ที่เป็นโปรแกรมเขียนโค้ดที่มันคือ วี เอส Code Fork อะที่มี เอ ไอ เออ แค่นั้นแหละ โดยวิธีการเริ่มสร้างภาษาใหม่ของเราเนี่ยง่ายมาก เข้า Cursor แล้วก็บอกมันว่าสร้างภาษาใหม่ดิ แล้วก็หลับตา Accept all Accept all Enable YOLO Mode แล้วมันก็จะเขียนทุกอย่างให้ทั้งโปรเจกต์ ยินดีต้อนรับสู่ยุค เอ ไอ Agent เนื่องจาก เอ ไอ Agent ไม่สามารถที่จะทำงานผมให้ผ่านได้ ผมก็เลยต้องลงมาทำเอง แน่นอนว่าการสร้างภาษาใหม่ก็ไม่ยาก เรามีทั้งหมด สอง ท่า คือ หนึ่ง เขียนไฟล์มาเป็นบรรทัดบรรทัด แล้วก็ดูแต่ละบรรทัดสั่งอะไร ซึ่งวิธีการนี้ทุกคนใช้กันหมด ไม่ว่าจะเป็น Dialogic สอง Nani Novel หรือแม้กระทั่ง Ren'Py วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่าย แต่มีข้อเสียก็คือ คิดภาพว่าเราต้องการจะเขียนคำสั่งนี้ ใครเขียนโค้ดเป็นจะบอกว่าเรื่องนี้ง่ายมาก เราแค่เช็คว่ามันขึ้นต้นด้วย keyword ที่เราต้องการหรือเปล่า ตัดช่องว่างจะเอาล็อบบี้มาเอาเลข สาม มา Easy แต่ถ้าเราบอกว่ามันมีการคำนวณเลขระหว่างบรรทัดด้วย หรือว่าจะใส่เป็นตัวแปร หรือเอาแบบที่ปวดหัวสุดๆเลย ปัญหาก็คือท่าเนี้ยไม่สามารถที่จะทำงานกับคำสั่งที่ซ้อนๆกันได้ ซึ่งผมอยากให้มันทำได้ไง เราจึงต้องมาใช้ท่าที่ สอง ก็คือการสร้าง Compiler อย่างแรกก็ต้องรู้จักกับ Compiler และ Interpreter ที่ทำ Lexical Syntax Semantic Analysis และสร้าง Intermediate Code ผมรู้ เป็นผมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน สรุปสั้นๆ เนื่องจากเราต้องการให้คอมมาทำงานได้ แต่คอมมันเข้าใจแค่ศูนย์กับ หนึ่ง แต่ในขณะเดียวกันมนุษย์เนี่ยอยากจะเขียนภาษาที่เราเข้าใจได้ เราเลยต้องมีล่ามแปลภาษาจากสิ่งที่เราเข้าใจไปเป็นภาษาคอม นั่นก็คือ Compiler สิ่งที่เราจะทำนั้นไม่ใช่การสร้าง Compiler จริงๆ แต่เป็นการจำลองการทำงาน โดยเราจะแปลงภาษาของเราออกเป็นข้อมูลตัวหนึ่ง ที่บอกลำดับการทำงานง่ายๆ แล้วไปเขียนโค้ดในแต่ละ game engine ให้มาอ่านข้อมูลตัวนี้ทำให้สามารถทำงานได้โดยไม่ต้องสนว่าเป็นภาษาอะไร ททุกคนยังตามผมทันใช่ไหม เอาเป็นว่าผมอยากได้ภาษา Python ที่สามารถเขียนบทพูดได้แบบนี้ และเราจะแปลงให้กลายเป็นแบบนี้ ทีนี้เราเห็นแล้ว Input เป็นยังไง Output เป็นยังไง ที่เหลือก็แค่ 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 หลังจากที่ผมเหนื่อยจากการเขียนโค้ดมาอย่างหนัก ในที่สุดเราก็สามารถแปลงภาษาของเราตามที่ต้องการได้ แถมยังมี Test Case Structure และ Document เรียบร้อย Vibe Code นี่มันดีจริงๆ หลังจากที่เรา Vibe Code จนเครดิตหมดตัว ก็ถึงเวลาที่เราจะไปเริ่มสร้างตัวอ่านบน Game Engine ที่เรารัก Unreal เนื่องจากว่าการอ่านข้อมูลจากไฟล์บน Blueprint มันค่อนข้างยุ่งยาก และเพื่อ performance ที่ดีที่สุด เราจึงต้องใช้ C++ และอย่างที่ทุกคนรู้ ภาษา C++ เป็นภาษาที่ยุ่งยากและซับซ้อน ด้วยความที่เครดิต เอ ไอ ของ Cursor เราหมดแล้วทำให้เราต้องมาเขียน C++ ด้วยตัวเราเองซึ่งเมื่อไหร่ โย่แชทแปลงโค้ด Python เป็น C++ ให้หน่อย หลังจากที่ได้โค้ด C++ มาแล้ว ผมก็ได้ทำการเอา ยู ไอ เก่าๆ อย่าง Unsupernatural แล้วก็ Scam แปดแปดแปด มาใช้ ต่อเข้ากับโค้ด C++ แล้วก็สามารถทำงานได้อย่างไม่มีปัญหา เนื่องจากเราทำงานกับ C++ เมื่อไฟล์ C++ พัง Unreal จะทำการลบทุกอย่างของไฟล์ C++ ที่พังออกจากโลกของ Unreal ทำให้ Blueprint ของผมที่ทำมาทั้งหมดกว่า ยี่สิบ นาที พัง ผมเลยต้องทำการแก้ Blueprint ให้ใช้ได้อีกครั้ง รันเกม พัง แล้ว Unreal ก็ลบ Blueprint กูทิ้งอีกแล้ว แล้วผมก็ต้องกลับมาแก้ และทำ Blueprint ใหม่แบบนี้กว่า สาม ชั่วโมง จนผมเริ่มท้อ แล้วก็ไม่ทำต่อแล้วปิด Unreal ไปเลย เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในวันที่ท้อที่สุดในชีวิต ที่จะต้องมาทำงานกับ Unreal และ C++ ที่ เอ ไอ เขียนมาให้กว่า สองพัน บรรทัด ผมเลยช่างมันแล้วก็ไปหาเกมเล่นใน พี ซี Game Pass ดีกว่า โดยเขามีเกมมากกว่า หนึ่งร้อย เกมผมก็เลือกไม่ถูกเหมือนกัน ดังนั้น ก็เล่นให้หมดเลยละกัน วันถัดมาผมก็เปิด ASUS Ally ด้วยความตอแตและเข้าไปดูบูปินที่พังอีกครั้ง ไม่พัง เนื่องด้วยเหตุผลบางประการทุกครั้งที่บูปินพัง ผมก็แค่เปิดปิด Unreal ไปเรื่อยๆจนกว่าบูปินจะซ่อมตัวเอง โคตร Unreal เลย จนในที่สุดผมก็สามารถแก้ C พัทจนใช้งานได้ ในเมื่อใช้งานได้แล้ว เราลองมาเขียนภาษาใหม่ของเราพร้อมกันเลยดีกว่า โดยผมจะทำการสร้างสคริปต์ง่ายๆ อย่างนี้ สคริปต์ค่อนข้างเข้าใจได้ง่าย แค่เปิดมาถึงเนี่ย ที ซี ก็จะบอกว่าไงเด็กฝึกงาน กด choice ไหนก็จะให้เด็กฝึกงานพูดประโยคนั้น จากนั้น compile เอาไปให้ Unreal อ่าน แล้วก็ไงเด็กฝึกงานมี choice ขึ้น และ
รักนะคะ
และเนื่องจากผมออกแบบภาษามาให้เขียนได้ง่าย พอๆกับเขียน Python นั่นหมายความว่า เอ ไอ ก็น่าจะสามารถเขียนได้ในทันที ผมก็เลยเรียกพี่ของผมผู้พ่ายแพ้ต่อการเขียนโปรแกรมให้มาช่วย โดยผมใช้พี่ของผมเนี่ยเขียน prompt สั่ง เอ ไอ จากนั้นให้แชทเนี่ยเป็นคนสร้างสคริปต์ให้ Enter และสคริปต์ที่ออกมาจาก เอ ไอ ก็ทำงานได้ทันที เอาเป็นว่าเราลองไปสัมภาษณ์ผู้ใช้งานจริงกันเลยดีกว่า เป็นไงครับ อ่า การเขียน dialog เกม
เยี่ยมชอบมากเลยค่ะ
เอ่อ syntax ยากไหมครับ
ไม่ยากค่ะง่ายมากเลย
มึงมึงไม่ได้เขียนเลย มึงไม่ได้เขียนเองเลยอ่ะ สุดท้ายเรามาลองสิ่งที่ยากกว่าเดิมกันหน่อย เดี๋ยวผมได้ทำการสร้างอีเวนต์ต่างๆใน Unreal และทำให้ใช้งานได้ผ่านสคริปต์ จากนั้น Yo chat do something เสร็จทุกอย่างพร้อม ไฟพร้อม
What the heck was that?
Woohoo, that was incredible. Did you guys see that fireball?
Yes, Inorin, we saw it. Probably because you caused it.
Hey, I swear I didn't touch anything this time.
What's this glowing thing? I've never seen anything like it.
Let's see what happens if I
ตอนแรกก็ลุ้นอยู่เหมือนกันว่า ROG Ally เนี่ยมันจะไหวหรือเปล่า ปรากฏว่ามันเอาอยู่เว้ยทุกคน และพกพาไปไหนก็ง่าย เรียกได้ว่าทดแทน พี ซี ได้ระดับหนึ่งอ่ะ คือมีเมาส์มีคีย์บอร์ด มีจอให้ เอาเครื่องนี้ไปต่อได้เลยอ่ะ นอกจากนี้เนี่ยเขายังแถม พี ซี Game Pass ให้ฟรีถึง สาม เดือนอ่ะ เล่นได้มากกว่า หนึ่งร้อย กว่าเกมอ่ะ เอาจริงๆคือพอผมทำงานเสร็จอ่ะผมก็ดึงเครื่องออกไปแล้วก็เอาไปเล่นเกมต่อเลยอ่ะ และโดยสรุปในคลิปนี้เราก็ได้ภาษาที่ไว้สร้าง dialog เป็นของตัวเราเอง รอบหน้าเราจะมาเริ่มสร้างเกมกันแล้ว ดังนั้นมาช่วยผมสร้างเกมกันหน่อย โดยเขียนไอเดียเกมของคุณเอาไว้ในคอมเมนต์ ซึ่งมีธีมเกมเป็น roguelite แต่ถ้าไม่เข้าธีมก็ส่งมาก่อนได้ ไอเดียไหนโดน เราจะหยิบไอเดียนั้นมาใส่ในเกมกัน แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับทุกคน หายกันไป สี่ เดือนเลยนะครับ ล่าสุดผมออกไปทำงานนอกมาเพื่อหาทุนมาทำเกมนี่แหละ และอย่างที่ทุกคนรู้ว่าถ้าอยากได้เกมดีอ่ะมันก็ต้องใช้เวลา ผมหมายถึง ผมอยากทำเกมให้ดี เกมที่แบบตั้งใจเพื่อให้คนเล่นอะไม่ใช่ว่าแบบเราทำเพื่อให้ตัวเองมีคลิปลงอย่างเดียวเหมือนเมื่อก่อนนะ get ปะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปหน้าเนี่ยเราจะได้เมื่อไหร่ด้วย ขึ้นกับว่าเรามีของพอให้ทำคลิปหรือเปล่าอะแต่ตอนนี้เนี่ยผมคาดหวังว่าให้ตัวเองทำได้ สอง เดือน หนึ่ง คลิปก่อน ซึ่งก็ค่อนข้างนานแหละแต่ถ้าเกิดว่าใครสังเกตใน Member เนี่ยผมก็จะมีคลิป Quick Update ในแต่ละ week ให้ เป็นการตัดแบบรีบๆว่าแต่ละอาทิตย์เนี่ยทำอะไรไปบ้าง ถ้าใครอยากช่วย support แล้วก็มีของกำนัลเป็น Stand Up Meeting รายสัปดาห์ก็มาจอยกันได้นะครับ สุดท้ายขอบคุณทุกคนในรายชื่อ Member แล้วก็ทุกคนที่คอมเมนต์ไว้ในคลิปต่างๆด้วย เพราะว่ามีทุกคนผมก็เลยอยากกลับมาทำคลิปให้เร็วๆ ก็หวังว่าทุกคนจะต้อนรับกันอย่างอบอุ่น ใช่ไหม เอาเป็นว่าใครที่คิดถึงก็เม้นบอกใน YouTube ก็ได้นะครับ ใน YouTube คือแอป YouTube มันเด้งให้ผมอ่านรัวๆเลย แล้วก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับทุกคน เดี๋ยวรีบทำคลิปแล้วมาเจอกัน บ๊ายบาย